นอนครับนอนน้อยครับผม
อ่ะ
แทบไม่ได้นอนเลยครับ
story เดือดเป็นไงคะ
story เดือด
เอาเราลงอะไรเราไปร้านอาหารอ่ะ
เออร้านอาหาร
ไม่ได้เดือดขนาดนั้นไม่ได้เดือดอะไรเลยชม
เออ มันก็เลยเออ
ชมอยู่ชมอยู่ชมอยู่ ไม่คือเราด้วยความที่เราแบบเป็นคนแบบค่อนข้าง detail เรื่องการกินอะไรเงี้ยเวลาจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เหมือนเวลาเราทำอะไรให้ผู้ เหมือนแบบคนซื้ออะเขาก็ต้องแบบว่า ลงรายละเอียด detail อะไรอย่างงี้ใช่แต่อะไรดีเราก็ชมอะไรไม่ดีเราก็แบบเหมือนแบบว่า เราก็บ่นของเราปกตินิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบว่าอะไร ไม่ได้ซีเรียส
เออแต่เหมือนว่าเราบอกว่ามันเป็นราคาแพงเนาะการเป็น
ใช่ เสียงเราดัง
มันไม่
ปกติก็เคยบ่นอยู่ไม่เห็นเป็นข่าวเลยนะก็เลยงงว่าเอ๊ะ
เจอพอดีไง
อ๋อเจอพอดี
เออ
ครับ
จังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ไม่ก็คือจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างโอเคหมดอะครับก็คือเนื้อเขาก็ดีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าบางทีเวลาเราเคยไปกินที่อื่นเราก็จะรู้สึกได้ว่าแบบมันก็จะเทียบกันนิดนึงว่าเอ้ยข้าวที่นู่นเขานุ่มเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นพวกสายรีวิวสาย vlog สายยูทูบด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรก็แค่ ไม่เรียกว่าไม่ได้ติเลยนะแค่บอกเฉยๆเพื่อเหมือนแบบว่าเผื่อ
ตีเพื่อก่อ
ไปก่อเออติเพื่อก่อก็ได้
แต่มันก็
อันได้แท็ก
งั้นก็ได้
จะมีแบบ
ร้านไหม
ไม่แท็กไม่แท็กอะไรเลยไม่แท็กเลยก็คือแบบ
แต่มันก็จะมีแบบว่าชาวเน็ตบางทีมันไปโฟกัสผิดไงแบบว่าเอ้ยมันกลายเป็นไปวิจารณ์เขาหรือเปล่าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่วิจารณ์ไม่วิจารณ์อะไรเลยคือ ตอนไอดีเราก็ชมไงเนื้อแบบเนื้ออร่อยมากใช่เนื้อแบบท็อปปิ้งโฟกาคือแบบโคตรดี แต่ว่าพอแบบข้าวมันแข็งมันเย็นอย่างเงี้ยเออแล้วเราคือมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆใช่ป่ะเราก็แบบเออใช่
คือเราพูดตามความจริง
ใช่เราความตามความรู้สึกจริงใช่เหมือนคนทั่วไปที่แบบไปกินอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ใช่ใช่
เรา แค่คิดว่าเราควรได้รับ
ในฐานะลูกค้าก็รู้สึกว่าในราคาที่มันอยู่ประมาณเนี้ยก็คงคิดว่าแบบเออมันน่าจะได้อะไรที่มันแบบ
อาหารที่คุณภาพ พรีเมียม
พรีเมียมพรีเมียมใช่
พอเราโพสต์ไปมี feedback จากทางร้านหรือว่ามีอะไรชี้แจงจากทาง
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่ได้แท็กผมไม่ได้แท็กผมเหมือนเป็นผู้กินทั่วไป
แต่ก็ไม่ได้มีใครร้อนตัวว่าเอ้ยเป็น
ใช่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 ครับไม่ คือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันกินได้แต่ว่ามันดีได้กว่านี้ใช่
แต่มันดีกว่านี้ได้
แต่มันกลายเป็นข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ยเรากลัวผลกระทบ
ใช่ ครับ
มันจะตามอะไรมาไหมอย่างเงี้ย
ไม่แต่ผมบอกว่าเนื้อเขาดีมากนะ
อืม
โอ้ เนื้อเขาดีมากๆเลยนะเออ
เออ
ไม่แต่เหมือนหลายคนมองว่าเออแบบ จริงๆแบบมันเป็นเรื่องของแบบผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเออ
ใช่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่าอะไรเงี้ยในฐานะผู้บริโภคเงี้ย เชื่อว่าทุกคนเป็นใช่เพียงแต่ว่า ก็อาจจะนึกน้อยไปบางทีก็แบบ เป็นแบบอาจจะเป็นแบบสายยูทูบอะไรมีอะไรก็ลงมีอะไรก็แบบคอนเทนต์แบบมันลงไปโดยที่แบบบางทีอาจจะไม่ทันนึกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงก็ไม่เห็น ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก๊อฟก็เลยตกใจว่าเอ้ยเป็นเหรออะไรเงี้ย
อันนี้มันแพงอันนี้มันแพงแล้วมัน
ใช่แพงก็พัน up ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเออก็เลยก็นั่นแหละก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ติดใจอะไรครับอืม อะไรนะครับ ก็กินนะก็กินได้นะกินได้นะอืม
เออไปรอบนี้จะไปรีวิวเลยไหม
อะไรนะครับ
รอบนี้จะไปรีวิวเลยไหม
จ้างก็ไป <laughs> แต่ว่าก็คือแบบว่าปกติเราเป็นคนที่แบบ รีวิวก็แบบรีวิวจริงๆอ่ะคือถ้าอะไรมันแย่มากๆหรือไม่ดีจริงๆคือเราก็ไม่สามารถมีความที่แบบจะไปพูดได้ว่าแบบโอ้ยมันดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นการหลอกผู้บริโภคอ่ะเออแต่ว่าถ้ามันโอเคแบบอยู่ใน standard ที่เราคิดว่า โอเคเราก็พูดได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับงานที่เราทำอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานออกไปของเราเราก็มีความใส่ใจในทุกๆอย่างให้กับคนได้รับคนได้ดูคนได้เสพงานเราอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วร้านนี้เราเคยไปกินมาก่อนแล้วหรือเปล่าหรือว่าไปครั้งแรกเลยอันนี้ ที่เราไป
อืมเหมือนก็เคยไปกินมาก่อนนะครับเคยไป
ก็เคยไปใช้บริการอยู่แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
แต่ครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากคราวก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะลองอยากลองของพรีเมียมใช่ไหมล่ะ เลยรู้สึกแบบเอ้
<laughs>
<laughs>
ย
นิดนึงนิดนึงครับอืม
อ่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าช่วงนี้ลุยงานหนักมากค่ะทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้นอกจากภาพยนตร์ที่ถ่ายจบไปแล้วครับก็ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งSnake Queen ที่ Patricia กับน้องกันเล่นด้วยครับก็ อันนั้นก็เหมือนจะใกล้จะจบแล้วจบยัง จบแล้ว ยัง
เนี่ยเราลืมอ่ะเราทำงานจนลืมแล้วอ่ะ
เหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลือ ใช่เพราะตอนนี้คือแบบช่วงแบบเดือนที่ผ่านมาคือนอนแบบนอนน้อยมากนอนตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบเราวาดปั่นงาน NFT อยู่เราทำงาน art ด้วยอะไรเงี้ยครับวาดรูปคือวาดเองหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นหลายแบบเป็นหลักพันชิ้นนะครับใช่ก็คือแบบปั่นกันสุดยอดเลยอะไรเงี้ยครับอืม
เป็นงานแนวไหนคะ เป็น painting drawing หรือว่าอะไร
เป็นงาน art NFT เป็น digital art นะครับเป็นการ painting ในดิจิทัลอะไรเงี้ยครับก็เป็นคอลเลกชันแรกของเราที่เราตั้งใจทำมากๆเลยครับอืม
อันนี้จะได้
ใช่
แล้วมันจะเสร็จสิ้น
เห็น
น่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับต้นเดือนหน้าครับผมรับรองว่า
เมื่อไหร่
รู้สึกว่าก็ว้าวก็ประมาณแบบถือว่าอยู่ใน standard ที่ก๊อฟรู้สึกว่าเฮ้ยก๊อฟว่าน่าจะแบบเหมือนขายต่างชาติด้วยครับ
เห็นบอกว่าความคาดหวังของผลงานชิ้นนี้เราแบบสูงมากเลยเราคาดหวังไว้เยอะมากเลย
แล้วก็คนไทยด้วย จริงๆทำทุกงานก็คาดหวังนะครับก็คาดหวังแหละแต่ว่าเราก็พยายามปล่อยวางเพราะก็ถือว่าเราทำเต็มที่ที่สุดในทุกชิ้นงานอะไรเงี้ยก็ก๊อฟเชื่อว่าคนจะสัมผัสได้จากงานที่เราทำหรือ detail หรือความละเอียดของชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นแบบ MV ที่เราทำ We Don't Stop หรือว่าNFT ที่เรากำลังจะปล่อยเร็วๆนี้ที่เราวาดทุกชิ้นทุกอันอะไรเงี้ยเพราะแบบ ก็วาด detail มากแสงเงาลายเส้นอะไรเงี้ยคือแบบมันหลาย layer มากวาดจน layer เต็มอะครับต้องเปิดโปรเจกต์ใหม่อะไรเงี้ย ก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆเพราะว่าเป็น skill set อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีแล้วดีที่สุดมากกว่าร้องเพลงด้วยซ้ำ มากกว่าแสดงด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถหยิบปากกามาหยิบดินสอมา แล้ววาดโดยที่เราไม่ต้องขอใครรอบๆตัวเราให้มาแบบทำอะไรให้เราเลยไม่ต้องใช้คนอื่นในการช่วยสร้างชิ้นงานนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากมือเราเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนกลับมาสู่ basic อะ งานชิ้นแรกของเรา
เป็นงานแบบไหนครับพี่ก๊อฟเป็นงานแบบไหนครับแบบ
เป็นร้อยชิ้นนี่ใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
character เป็นยังไงภาพวาดของเรา
เอ้ยเป็นพันชิ้นอะ
ถ้ามันจะเป็น generative art อะครับ เป็น NFT ที่เป็น generative ถ้าใครได้เห็นBAYC Bored Ape อะที่มันเป็นลิงที่เขาซื้อที่ Justin Bieber ซื้อกันตัวละ 30 ล้านบาทอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นงาน art แบบ generative แนวๆนั้นที่มันแบบเหมือนวาดอะไรแบบออกมาหลายๆชุด แต่ตัวละคร base เดิมอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่
อันนี้ก็คือแบบว่าซื้อผ่านแบบคริปโตอะไรเงี้ยค่ะหรือว่า
ใช่ครับ อยู่บนบล็อกเชน Ethereum ครับ เดี๋ยวจะเปิดมีวิดีโอแบบเร็วๆนี้ประมาณปลายเดือนนี้ครับ ให้ดูกันว่าคอลเลกชันแรกคืออะไร ติดตามที่ช่อง YouTube ได้
อันนี้นี่คืองานแรกใน NFT เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ๆคือจริงๆก็เข้าเรื่องของคริปโตมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่รู้สึกว่า NFT มันเป็นสายที่ก๊อฟถูกจริตมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคริปโตก็รู้มีความรู้บ้างแต่ NFT เนี่ยคือก๊อฟแบบ ศึกษาค่อนข้างลึกพอสมควรว่าควรจะไปขายใน Marketplace ไหนแบบแพลตฟอร์มไหนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ค่อนข้างคิดว่าลายเส้นเราที่เราวาดค่อนข้าง unique ค่อนข้างแปลกแหวกจากคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ มันมีการผสมผสานของความชอบของเรามารวมเป็นหนึ่ง ครับ
มันจะไม่ได้ผันผวนไปตามเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า NFT
จริงๆ NFT มันมีผันผวนตามเศรษฐกิจโลกอยู่แล้วหรือข่าวหรือสงครามหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ช่วงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูช่วงในการ release ออกมาให้โอเคอะครับ
มันคนละตลาดกับคริปโตใช่ไหม
มันเชื่อมกันเนาะมันเชื่อมกันมันมีส่วนที่มันลิงก์กันแล้วก็คริปโตมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะ
โอ้แต่นี่มันเป็นศิลปะก็เลยสงสัยว่ามัน
แต่อันนี้เป็นศิลปะมันจะอันนั้นมันมีอันเหมือนแบบคริปโตมันคือเป็นค่าที่เหรียญที่มาทดแทนกันได้ซื้อใหม่ได้แต่
จะผันผวนตามเศรษฐกิจ
NFT มันเป็น non fungible ก็คือแบบเหมือนเป็นการที่แบบ เรามีงาน art ชิ้นเนี้ยสมมติเราผลิตขึ้นมา1ชิ้นคุณซื้อไป ไม่สามารถเอางาน art ชิ้นอื่นมาทดแทนได้ก็คือต้องแบบก็ต้องเป็นชิ้น
มีมูลค่า
มีมูลค่าที่แบบว่าอยู่ด้วยตัวของมันเองอะไรเงี้ยครับมันจะ
คือมูลค่ามันก็ผันผวนตามเศรษฐกิจไม่ใช่ตัวสินค้าใช่ไหม
จริงๆแล้วอ่ะ ก็ผันผวนตามตลาดคริปโตด้วยแต่ว่ามันก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้ามีคนชอบงาน art ชิ้นนั้นจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าแล้วฉันอยากเก็บว่ะอันเนี้ยก็ซื้อเก็บอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีซื้อแล้วไปทำอะไรได้ มันก็จะอยู่ที่เจ้าของโปรเจกต์วางไว้ว่าจะสานต่ออะไรกับโปรเจกต์ของตัวเอง NFT collection นั้นๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างคอลเลกชันของเราคือไปสานต่อ
ต้องรอดูครับผมต้องรอดู
คือเราต้องการเอาสองตัวมา match กันใช่ไหมต้องเอาสองตัวนี้มา
อะไรนะครับ
match กัน
คือมันเป็นการเขียน coding ซึ่งก๊อฟมีทีมที่เขาช่วยก๊อฟเรื่อง coding เลยเพราะก๊อฟทำเองทุกอย่างก๊
เออคือเราก็เป็นงานดีไซน์
อฟ ก็คงยังไม่ได้นอนนะ
เราก็เป็นงานดีไซน์
เราเป็นในฐานะ artist ที่ออกแบบวาดอะไรพวกเนี้ยครับใช่ทั้งหมดทั้งมวลใช่แต่ว่าเราตัวเราเองก็ต้องศึกษาว่าเฮ้ยมันทำยังไงเราก็ต้องพอรู้บ้างถึงแม้ไม่ได้ลงไปนั่งเขียนโค้ดพิมพ์เองแต่ว่าให้พอรู้ว่าเฮ้ยต้องแยก
อ่าออกแบบ
layer ยังไงเพื่อให้เขาส่งชิ้นงานเขาไปรวมกันแล้วเวลา generate ออกมาแล้วมันแบบทุกอย่างมัน perfect มันไม่มี layer ที่มันทับกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตอนนี้งานศิลปะมันก็เป็นที่ยอมรับแบบตลาดมันโตขึ้นด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าสนใจตรงนี้
จริงๆก๊อฟเริ่มทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลมาจากศิลปะหมดเลยอะครับคือเหมือนแบบว่าที่ก๊อฟสามารถกำกับ MV ตัวเองได้หรืออะไรเงี้ยเพราะก๊อฟวาดรูปได้ก๊อฟก็จะวาด storyboard ก็จะแบบมีครีเอทีฟในเชิงแบบว่าเป็นคนเล่นเกมด้วยครับ nerd nerd ครับก็จะแบบเป็น geek อยู่แล้วแบบจะเอานั่นนี้มารวมกันวาดได้ทำ Photoshop ได้มันก็เลยสามารถทำ pre production ก่อนจะทำ production จริงได้แบบเห็นภาพชัดอะไรเงี้ยก็เลย นั่นคือที่มามันคือเริ่มต้นก็คือวาดรูปเลยอะครับ
พอตลาดมันโตขึ้นมันก็เหมือนสิ่งที่เรามีความสามารถมันก็
ใช่
support ได้
ตอนแรกจริงๆก๊อฟก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับว่าแบบเฮ้ยเราแบบไม่ได้วาดนานแล้วเราจะวาดแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอ เราวาดปุ๊บแล้วมีแบบคนเห็นแล้วเขาแบบเขาว้าวกับสิ่งนี้มันเลยเสริมสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยแต่ว่าแปลว่างานเราอะมันมีคนที่แบบชอบอยู่นะอะไรเงี้ยอืม ครับ